สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับปราชญ์ชาวบ้านแห่งจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณลุง
นายสมานยะธาตุอยู่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเป็น
อืม
คณะกรรมการหมู่บ้าน
จ้ะ
แล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
เป็นมายังไงคะคำว่าปราชญ์ชาวบ้านที่คุณลุงได้รับ
ปราชญ์ชาวบ้านก็คือเป็นผู้ที่ว่ารู้
อื
แล้วทำ
ม
เป็น
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดให้เกษตรกรหรือว่า
ชาวบ้านหรือว่าคนที่สนใจใช่ไหมคะ
ชุมชน ทั่วทั่วไปที่สนใจ
โหเยี่ยมเลยค่ะคุณลุง
เรื่อง
ค่ะ
เกษตร
ค่ะ
ทำเกษตรก็ต้องรู้เรื่องดิน
อ่าเรื่องดินเรื่องน้ำใช่ไหมคะวันนี้ปราชญ์ชาวบ้านอย่างลุงสมานยะธาตุเนี่ยจะแนะนำวิธีการทำน้ำหมักซึ่งชื่อเต็มๆว่าอะไรนะคะ
อืมเรื่องน้ำ EM น้ำเราก็ต้องใช้หัวเชื้อหัวเชื้อนี่มันมีของกรมพัฒนาที่ดินมันเป็นจุลินทรีย์ที่เมื่อเราเอามามาเลี้ยงล่ะเราก็ต้องมีอาหาร
อื
เลี้ยงเขา
ม
ให้เขาขยายออกมา
ค่ะแล้วต่อไปนี้คุณลุงสมานจะแนะนำวิธีการทำให้ทุกคนได้เห็นกันจริงๆเลยว่าน้ำ EM ผลิตขึ้นมาได้ยังไงและมีกระบวนการการทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการต่อไปนะคะคุณลุงคุณลุงตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำน้ำหมัก EM ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณลุงช่วยแนะนำหน่อยคุณลุงสมาน
ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ที่เริ่มแรกนะเราก็เปิดซอง
อืมตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีเราไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะลุงเนาะอันนี้น้ำอัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ครับ ห้าลิตรหรือสิบลิตรกวนอย่างน้อยห้านาทีทีนี้เมื่อกวนไปห้านาทีแล้วกากน้ำตาล
จ้ะ
กากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็มาใส่อีกถังหนึ่ง
อ๋อแยกถังกันใช่ไหมคะ
ครับครับแยกถังก่อน
กากน้ำตาลนี่ลิตรหนึ่งหรือเปล่าคะ
กากน้ำตาลนี่ก็ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
แต่ถ้าเป็นถังยี่สิบลิตรครึ่งกิโล
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรก็สิบกิโล
อืม
หมักก็คือน้ำ EM ที่เราทำไว้ก่อนแล้วนะ
ทำก่อนแล้ว
เราก็ต้องเอามาเป็นหัวเชื้ออีก
ค่ะ
แล้วก็เท
พอดีเกษตรกรถามว่าน้ำเปล่าเป็นน้ำอะไรน้ำประปาได้ไหม
น้ำในถังมันคือน้ำอะไร
น้ำประ น้ำประปาไม่ได้
อ๋อ
น้ำบาดาลไม่ได้น้ำดื่มบริสุทธิ์ก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องเป็นน้ำบ่อแล้วน้ำสระน้ำคลองเนี่ยที่ดีที่สุด
ค่ะ
ขอบบ่อไม่มีร่องน้ำไหลเข้า
หมายถึงว่าปิดตายรอบนั้นไม่ต้องมีให้น้ำอื่นมาเจือปน
ครับ น้ำหมักจากพอดหก ที่เราทำไว้
ทำไว้แล้ว
ใช้ได้แล้วเราก็มาเท
แล้วน้ำหมักเรานานไหม
อย่างน้อยๆยี่สิบเอ็ดวันหลังหกเดือนไปแล้วเราต้องไปเติมอาหารให้เขา
ค่ะ เป็น ต้องเติมอาหารให้เขาอีก
ใน ในถัง
โอ้โหก็นั้นก็พยายามที่จะต้องทำเอาเขามาใช้ประโยชน์ก่อนหกเดือน
ทีนี้เมื่ออาหารเขาหมดเขาจะฟ้องเขาจะส่งกลิ่นถ้ากลิ่นไม่ค่อยหอมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสี
ค่ะ
ขาวอมเหลือง
ขาวอมเหลือง
นี่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่รีบให้อาหาร
อ๋อ
แต่ถ้า
ค่ะ
เหลืองอมดำ
อันนั้นคือใช้ไม่ได้แล้วไม่มีประโยชน์ค่ะ
เหม็นเลย เหม็นเลย นะครับ
อันนี้อะไรคะ
นี่คือ ลำข้าว
เดี๋ยวหนูขออนุญาตจับหน่อย โอ
ลำข้าวเนี่ยต้องเป็นลำอ่อนนะครับ
้
ลำอ่อน
เราต้องไปคั่วไปอะไรไหมคะคุณลุงขออนุญาตนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเราก็มาเทรวมกันกับตัวนี้
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือใช้ลำ
กวน ลำมีหน้าที่ไป เป็นอาหารของจุลินทรีย์อ้าวยกมาเทรวม
อ่ะยกไปเทรวม
เอากล้ามแรง
นี่แหละแข็งแรงสด น้ำหมัก EM นะคะคุณผู้ชมถังนี้เท่าไหร่คะ
ประมาณสิบแปดลิตร
สิบแปดลิตร
เรามาเทรวมกันแล้วก็ ฝาปิด
อืม
ปิดไว้กี่วัน
จะห้าแล้วแหละ
ฝาปิดไว้เนี่ยไม่ต้องแน่นนะครับฝาวางไว้
วางไว้เฉยๆค่ะ
เพื่อให้มันระบายได้ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราปล่อยไว้ได้ไหมไม่ดีนะ
ต้องทำยังไงอะคะ
ทุกวันเราต้องมากวน
ค่ะ
กวนกวนวันละครั้งหรือว่าสองสามวันครั้งหนึ่งก็ยังดีเมื่อเรากวนไปได้สักประมาณสิบครั้ง
อืม ค่ะ
สิบวัน
สิบวัน
ทีนี้ถามว่าเราไม่กวนได้ไหมได้ แต่ถ้าดีที่สุดคือกวน
อ๋อ กวนไป
ถ้าได้สิบห้าวันแล้วก็ยิ่งดีเลย
อืมค่ะ
พอยี่สิบเอ็ดวันเราก็เอาน้ำนี่ไปใช้ได้ เราอยากได้ปริมาณมาก
จ้ะ
เรายกถังไป ลงในถังสองร้อยลิตรเติมน้ำล้างถ้วยล้างจานครับที่ยังไม่ได้ใส่น้ำยา
ยังไม่ได้ผ่านซันไลท์ไหม
น้ำสาวข้าวที่เราหุงข้าวเอามาเทไว้รวมกันไว้ถ้ามันกลิ่นหอมอยู่ไม่เป็นไรทีนี้มันหอมแต่มันหอมไม่มากเราก็เติมน้ำตาลจนกระทั่งเต็มถังสองร้อยลิตร
ค่ะ ค่ะ อ่า หนูยังไม่เติม
เคล็ดไม่ลับจะบอกให้
ค่ะ
เปลือกไข่ที่เราเอามาตากแดดตากแดดแห้งเราใช้เครื่องปั่นปั่นแหลกเท่าไหร่ยิ่งดีเมื่อเราไปให้อาหารพืชเนี่ยมันจะมีแคลเซียมทีนี้เราใช้ฝาปิด
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ต้องแน่น
ไม่ต้องไม่ต้องแน่นนะ
ค่ะ
แบบนี้ไปวาง
อ๋อแค่นี้ก็พอ
เอาไปเป็นหัวเชื้อทำ EM บอล
อืม
ได้อีก
อันนั้นหนูสนใจค่ะ
นั่นแหละ
นั่นน่ะ
EM บอล
โอเค
ต้องใช้ตัวนี้แหละ
ค่ะเราไปดูกันค่ะว่า ผลไม้หรือว่าผักที่คุณลุงทำจากการรดน้ำด้วยน้ำมัน EM จะมีคุณภาพแค่ไหนและผลผลิตจะงอกงามแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณลุงสมานยาธาตุมากนะคะปราชญ์ชาวบ้านแห่งจังหวัดสระบุรีที่ได้ให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องการทำน้ำหมัก EM ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง และใครสนใจที่จะติดต่อคุณลุงเรื่องน้ำหมัก EM หรือเกี่ยวกับธรรมชาติและก็เกษตรกรเบอร์โทรของคุณลุงอยู่ข้างๆข้างล่างนี้นะคะ และก็พบกับ Station ต่อไป เราจะพาเพื่อนผู้ชมไปพบกับอะไรติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ